สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flash-Games TV และในวันนี้ผมก็จะมาหาความลับที่คฤหาสน์นี้ในแมป brookhaven กัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ นี่ไงก็จะมีปุ่มลับอยู่ ต้องใช้ไฟฉายเปิดหน่อยนะ เพราะว่ามองไม่เห็น เปิดมาแล้วให้ลงไปข้างล่าง นี่ก็จะเป็นห้องลับ อืม และนี่ก็คือความลับสั้นๆจากช่อง Flash-Games TV เป็นความลับของคฤหาสน์หลังนี้นั่นเอง ไม่รู้ว่าความลับนี้คือความลับอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ให้ไปดูช่องอื่นเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคฤหาสน์แห่งนี้ในแมป brookhaven สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Flash-Games TV ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ